นี่เลยครับเพื่อนๆ หนึ่งลอนแต่มีแววเห็นไหม วิธีการดูนี่เนี่ยมีแววเนี่ย กะลา ขาว จะได้ไหมจะได้เนี่ย แต่นี่ติดแก่น ใช้ไม่ได้เนี่ยมีแก่น อ่อนไหมอ่อนครับผม อันนี้ก็วาวเหมือนกันเมื่อกี้ แววแจ่มใช่ไหมอันนี้ แววจางเนี่ย แหวะกว้างๆ อยู่แนวนี้เลย หลอนอยู่ก็กะลา จึกเข้า หนึ่งลอน ถ้าไม่เข้าใจตรงนี้ แตกเปล่า ดูไหมแตกเปล่า จะได้ ต้องแต่งไว้ก่อนถึงจะออกดก ขึ้นแต่งไว้ออกดกออกหลายรอนไง นึบนึบนึบอ่อน เมื่อกี้แววแบบเอประเภท จางๆใช่ไหมนี่แววเข้มหน่อยเห็นไหม พอวาวปุ๊บมีแวว วาวปุ๊บมีแววมีรอน ตรงนี้ไม่มีนี่ เพราะแววไม่มีอะนะตรงนี้ ไม่มี เอาเพื่อความมั่นใจ จึ๊ก เข้า นี่แววแบบไอ้ยังไงอ่อนจัด อ่อนจัดแต่เล็มขายได้ เนี่ยแววอย่างนี้อ่อนจัด อันนี้เป็นปุ๋ยอย่างดี ติดคันรั้วเลย อันนี้เริ่มมีแววนิดนึง หนึ่งเว้าเนี่ย สอง สามเว้าอี สามเว้าไม่มี มีสองหลอน หลอนเป็นสีอะไร กะลา จะเริ่มเป็นสามสีแล้ว ตั้ง อืมจะเริ่มเป็นสามสีแล้ว เข้า ไม่ต้องแรงมากมาย หนึ่งสอง เดี๋ยวดู ตรงไหม ตรง ไม่ผิดแตกไหม ตรง แก่นมีไหมแก่นไม่มีขาด ข้างนี้ แก่นไม่มีขาด อ่อนแน่ นี่ อ่อน บีบปุ๊บ นึบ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  ไม่มีแก่